ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะมื้อนี้แอดมีข่าวดีมาบอกท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เช้ามื้อนี้เช้าของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะท่านผู้ชมคะ เป็นวันหยุดค่ะท่านผู้ชมคะ เช้าแต่เช้าเลยแอดก็ได้รับข่าวดีจาก เอ่อ อาจารย์วิชัยค่ะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์วิชัยมันมีโค้งสุดท้ายเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้ายเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชม ข่าวดีที่หนึ่ง ข่าวดีที่สองคือ เมื่อคืนนี้แอดได้รับการติดต่อจาก เอฟ ซี ใจดี เอฟ ซี ใจดีเพิ่นมีล็อก ปลดหนี้ ล็อกปลดหนี้แอดแอดมาเช็คมึงแล้วเมื่อคืนนี้ เออปีหกสาม เข้าตลอดปี ปีหกสี่พลาดงวดหนึ่ง ปีหกห้า พลาดมาแล้วสองงวดนะคะ ท่านผู้ชมไปเมืองน้ำกัน เอาไว้ แอดมีความรู้สึกว่าเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบ เอาไว้ถ้า เอาไว้ถ้าเมืองว่าถ้าสมมติว่าเฮาได้ตัวเลขมาแต่ไสก็แล้วแต่ที่ว่าคักๆเด็ดๆเอามาใส่ตารางนี้ ที่มาใส่ล็อก ปลดหนี้นี่ พอมันใส่ได้ตลอดปี ถ้ามีตัวเลขอยู่ในนี้ เฮาก็จัดหนักจักหน่อย คือเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เฮาจะได้เป็นข้อมูลในการที่จะ ตัดสินใจในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือข่าวดีข่าวที่สองที่แอดจะมาบอกท่านผู้ชม แต่ว่าแอดจะลงในคลิปต่อไป คลิปนี้แอดจะลงตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์วิชัยสักก่อนเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็อีกข่าวที่สาม คือแอดมีสายด่วน สายด่วน รัฐบาลไทย สายด่วนรัฐบาลไทยนี่นะจะเป็นเช้าของวันที่สิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดจะมี ช็อตเด็ด คือสายด่วน เมื่อวันที่สิบหกตอนเช้าคิดว่าตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้น เช้าของวันที่สิบหก หรืออาจจะเป็นแลงของวันที่สิบห้าก็ได้เพราะว่าวันที่สิบหกแอดจะไปเฮ็ดโรงทานอยู่ วัดหลวงปู่มา วัดวัดศรีพนมอำเภอสว่างค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นเป็นกฐิน แอดไปเฮ็ดโรงทานพร้อมไปเฮ็ดเอ่อ ไปกินไปทานนำเพิ่นพร้อมเนาะค่ะเนาะไปร่วมบุญกฐินนำเพิ่น เมื่อวันที่สิบหก ถ้าสายด่วนมา ถ้าสมมติว่ามาวันที่สิบห้าแอดพยายามเสียวลงวันที่สิบห้าแต่ถ้าบ่มาวันที่สิบห้าก็คือวันเสาร์ของวันที่สิบหกเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่มีหม้องอัดคนเสียงดังแอดก็จะไปอัดอยู่หน้ารถ หรือจึงใดก็แล้วแต่ เดี๋ยวจะแก้ปัญหาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมที่เขามาพบมาเจอ คลิปนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายของอาจารย์วิชัยเนาะค่ะเนาะเพิ่นส่งมาให้เมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้ นำไปพิจารณานำกันเนาะค่ะเนาะไปเป็นแนวทางนำกัน ได้ไปมึงพร้อมๆกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางของ อาจารย์วิชัย เพิ่นสิบอกตัวใด แนวทางตัวเลขของอาจารย์วิชัยเพิ่นสิบอกตัวใดสิแม่นตัวใดไปมือนำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เปิดพระอบค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายของอาจารย์วิชัยนะคะท่านผู้ชมค่ะ <coughs> โค้งสุดท้ายของอาจารย์วิชัย สำหรับมือนี้ เป็นมือวันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบสี่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหวยลาวพัฒนาออกวันศุกร์เดี๋ยวแอดเขียนพร้อมกันวันศุกร์ วันศุกร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิชัยโค้งสุดท้าย ที่แอดเจ้านำเสนอท่านผู้ชมอยู่นี่นะคะท่านผู้ชมมึงเลย เราบอกว่าเราจัดหนักเลยค่ะท่านผู้ชมมือนี้ นี่คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายของอาจารย์วิชัยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจัดหนักจัดหนักตัวใดนี่ค่ะ แปดสาม สามแปดสามแปดนี่เพิ่นเน้นเลย นี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสีน้ำเงินดีกว่าโอ้ยสีเขียวดีกว่า นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเน้นตัวนักของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ <coughs> มีสามแปดมีแปดเก้า แล้วก็มีสามห้า สามห้าห้าสาม ตัวร่อง หนึ่งสอง หนึ่งห้า สองสอง เลขสามตัวท่านผู้ชมค่ะมีสองสามห้า ห้าสามแปด เก้าแปดสาม ตัวรองสามตัวคือสามหนึ่งสอง แปดหนึ่งห้า เบาๆคือแปดหนึ่งสองกับเก้าหนึ่งห้า อันนี้คือตัวเลขแนวทางของ อาจารย์วิชัยเนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้ายเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์วิชัยเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นของเพิ่น โค้งสุดท้ายของเพิ่นนะคะตัวเน้นของเพิ่นก็คือสามแปด แปดเก้า เก้าแปดเบาสามห้าห้าสามเน้น ตัวรองก็จะมีหนึ่งสองหนึ่งห้าสองสอง หกแปดแปดหกนี่ กันไว้เนาะค่ะเนาะ ส่วนสามตัวเน้นก็จะมีสองสามห้า สองห้าสาม ห้าสามแปด แปด เก้าแปดสาม ตัวรอง สามตัวก็มีสามหนึ่งสอง แปดหนึ่งห้า ตัวเบาก็คือแปดหนึ่งสอง เก้าหนึ่งห้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา โค้งสุดท้ายของอาจารย์วิชัยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายของอาจารย์วิชัยเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะ สำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปตัวเลขแนวทาง ล็อกปลดหนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เขามาเจอคลิปนี้นะคะ ชอบกับจัดขัดกับพานค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของเสาร์นี้นะคะเนาะ หลังจากคลิปนี้สิเป็นคลิปของ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ของอาจารย์ลุงหมาน ขออภัยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของลุงหมานเนาะค่ะต่อไปเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นคลิปตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์วิชัยที่เพิ่นเน้นเพิ่นหนัก เพิ่นเป็นห่วง เอฟ ซี ของเจนางเพิ่นก็เลยเฝ้าส่งมาให้เพิ่นบอกพร้อมว่า เพิ่นจัดหนักแล้วนะคะตามที่แอดวงให้เนาะค่ะเนาะ ซึ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นในครั้งนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแอดก็บ่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดเนาะค่ะเนาะถ้ามันเป็นจริงตามที่เพิ่นวงตามที่เพิ่นว่าไก่มันได้น้ำเพิ่นแน่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ โชคหมานทุกท่านทุกคนนะคะมื้อนี้สองทุ่มครึ่งเฮาสิไปเจอกัน นับเงินเข้ากระเป๋าพร้อมกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวดมนต์ไปพร้อมกันนะคะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ